สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกับเดิมนะครับ วันนี้ครับนะครับกุนซือแมวก็จะมาวิเคราะห์ปังกับเดิมครับก็หยิบให้ถึงสามคู่เหมือนเดิมนะเอามาฝากกันสำหรับหน้าทาง YouTube กับเดิมครับก่อนอื่นคำนำมาดูผลงานเมื่อวานหน้าทางทุกวันก่อนครับสามคู่ที่ทางกุนซือแมวได้ให้ไว้หน้าทาง YouTube นะคู่แรกครับกองหน้าของปีเตอร์เบโลครับเปิดบ้านพบหน้าของสตีฟเนสครับคู่นี้ครับหน้าทางกุนซือแมวครับให้ต่อที่เจ้าบ้านอย่างปีเตอร์เบโลครับนะที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับจบเก้าสิบทีครับทางปีเตอร์เบโลเอาชนะได้ที่สองประตูต่อศูนย์นะคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับส่วนคู่ที่สองที่ให้ไว้ครับนะกองหน้าของฟลีตวูดทาวน์ครับเปิดบ้านพบหน้าของบาโร่ครับคู่นี้ครับนะทางกุนซือแมวครับก็ให้ต่อที่เจ้าบ้านอย่างฟลีตวูดทาวน์นะที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับจบเก้าสิบทีครับทางฟลีตวูดทาวน์ครับนะก็เปิดบ้านชนะได้ที่สามประตูต่อศูนย์นะคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปครับส่วนคู่ที่สามครับนะที่ให้ไว้ครับนะก็เป็นด้านของชูวิลลี่ครับเปิดบ้านพบด้านของเบอร์มิงแฮมครับคู่นี้ครับนะทางกุนซือแมวครับให้ต่อที่ทีมเยือนอย่างเบอร์มิงแฮมนะที่ราคาที่ลูกควบลูกขึ้นครับจบเก้าสิบทีครับทางเบอร์มิงแฮมเอาชนะได้ที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ก็กินเต็มคำกันไปนะสรุปสามคู่นั่งทาง YouTube ครับนะก็เป็นการกินเต็มทั้งสามคู่ครับก็ต้องขอแสดงความดีครับสำหรับ เอฟ ซี นั่งทาง YouTube กันด้วยครับนะส่วนด้านของผลงานเมื่อคืนนะครับนะในกลุ่ม วี พี ครับนะก็แตกละเอียดทั้งสองคู่ครับนะก็เป็นด้านของบอลเต็งครับบอลเต็งที่ให้ไว้ครับนะก็เป็นสองคู่ครับที่ทางกุนซือแมวครับหยิบจากนั่งทาง YouTube ทั้งสองคู่นะคู่แรกก็เป็นด้านของปีเตอร์เบโลครับเปิดบ้านพร้อมด้านของสตีฟเนสครับส่วนคู่ที่สองครับนะเป็นด้านของฟลีตวูดทาวน์ครับนะเปิดบ้านพร้อมด้านของบาโลครับสรุปครับนะก็แตกทั้งสองคู่ครับก็ต้องขอแสดงความดีครับนะกับครอบครัวในกลุ่ม วี พี กันด้วยครับตัวเต็งเราครับนะก็บวกกันต่อเนื่องถึงห้าวันติดต่อแล้วครับเดี๋ยววันนี้ครับนะทางสแมวครับนะมาคัดเน้นให้ใหม่ครับนะเจอกันในกลุ่มกันเหมือนเดิมครับ สำหรับนี้ครับนะก็พิเศษสุดครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มน้ำเล่นครับหรืออยากจะเป็นครอบครัวเดียวทางสแมวครับตอนนี้ในกลุ่มพี่ทางสแมวก็ให้เข้ากลุ่มฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะแต่การเข้ากลุ่มครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นครับก็ได้เข้ากลุ่ม วี พี นะครับขอย้ำครับแค่ไลน์เท่านั้นครับก็ได้เข้ากลุ่ม วี พี ครับทางสแมวไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะสำหรับใครที่สนใจครับเดี๋ยวทางสแมวจะทิ้งไลน์แอดไว้ครับนะอยู่ใต้คอมเมนต์ครับก็มาด้านของ แอท ซี ที ตามด้วยแปดสี่ตัวครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้านะ ซี ที ตามด้วยแบบสี่ตัวครับใครสนใจก็สามารถแอดเข้ามาได้นะหรือใครสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้ครับก่อนจะมาฟังวิเคราะห์หน้าทางสแมวก็ฝากเพื่อนพี่คนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามให้กุนซือแมวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะกุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันเลยครับนะกองดักของบอลเจลีกครับครับรอบรองชนะเลิศนัดที่หนึ่งครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับเจอสนามนิสสันสเตเดียมครับต้อนรับการเยือนนาโกย่าแกมปัสครับคู่นี้กำการเตะช่วงเวลาห้าโมงเย็นของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็ได้เฮลเฮของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกันในสิบครั้งหลังสุดด้วยกันนะครับนะทางเจ้าบ้านอย่างเอฟมารินอสครับเก็บชัยได้ถึงห้านัดครับเสมอมาที่สองนัดนะครับนัดส่วนที่เหลือครับเป็นด้านทีมเยือนอย่างนาโกย่าแกมปัสครับเก็บชัยได้ถึงสามเกมกันนะผลงานเกมล่าสุดที่คู่พบกันนะครับนะก็เป็นผลงานเกมในลีกของเดนครับเป็นวันที่สามสิบเดือนสามในปีสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมาครับเป็นด้านของนาโกย่าแกมปัสครับเปิดบ้านเอาชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ มาบอกเฮเฮของคู่นี้ครับนะเจอกันชั่วโมงหลังครับนะค่อนข้างสูสีกันมากครับเพราะในสี่เกมหลังสุดที่คู่พบกันนะครับนะทั้งสองทีมครับเก็บชัยได้คนละครั้งครับนะก็เสมอกันมาถึงสองครั้งด้วยกันครับมาครับแล้วก็เรื่องของผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับไล่ทางเจ้าบ้านอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับผลงานของพวกเขาครับนะในรอบแปดทีมสุดท้ายที่ผ่านมาครับนะเกมแรกครับพวกเขาก็เอาชนะด้านของซัปโปโรไปก่อนนะที่หกประตูต่อหนึ่งครับและเกมที่สองครับพวกเขาบุกไปแพ้ด้านของซัปโปโรมาที่สามประตูต่อหนึ่งนะทำให้สกอร์รวมกันสองนัดนะครับนะพวกเขาครับสามารถเอาชนะด้านของซัปโปโรได้ถึงเจ็ดประตูต่อสี่ครับต้องบอกว่าผลงานของพวกเขากับรายการนี้น่าถือว่าค่อนข้างร้อนแรงมากๆครับส่วนหน้าผลงานในห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยที่สองนะครับแพ้ไปถึงสามเกมนะสามเกมหลังสุดครับผลงานยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับนะพวกเขาเก็บชัยได้เพียงหนึ่งนัดครับเป็นด้านของรายการ เอ เอฟ ซี นะครับนะแชมเปี้ยนลีกครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะด้านของอุนซานฮุนไดไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับที่เหลือครับนะก็อีกสองเกมเป็นการแพ้ทั้งสองนัดนะก็เป็นผลงานเกมลีกทั้งสองนัดครับก็มีเปิดบ้านแพ้ด้านของ เอฟ ซี โตเกียวที่สามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับนะบุกไปแพ้ด้านของคาชิวะเรนโซที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะส่วนการทัวร์ของเขาในห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินที่สองนัดครับเสียไปถึงสามเกมเหมือนกันนะผมบอกในการทุนช่วงนี้ครับนะของทาง เอฟ มารินอสครับผมยังมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ มาครับแล้วก็ด้านของผลงานของฝั่งทีมเยือนบ้างครับนะอย่างนาโกย่าแกมปัสครับผลงานของเขาครับนะในรอบแปดทีมสุดท้ายที่ผ่านมาครับนะเลกแรกครับพวกเขาก็แพ้ด้านของฟานเฟเฟ่ฮิโรชิมาไปก่อนที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะเกมที่สองครับนะพวกเขาครับสามารถบุกทางด้านของฟานเฟเฟ่ฮิโรชิมาได้ที่สองประตูต่อหนึ่งครับทำให้พวกเขาครับนะต้องต่อเวลาครับนะจนถึงดวลจุดโทษนะครับนะก็เป็นทางด้านของนาโกย่าแกมปัสครับเอาชนะจุดโทษได้ที่สามต่อหนึ่งนะก็สามารถเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายได้ครับก็ต้องบอกว่าผลงานกับรายการนี้ครับนะหืดขึ้นคอเลยนะของทางนาโกย่าแกมปัสครับกว่าพวกเขาจะเข้ารอบมาได้นะ ส่วนด้านของผลงานในห้าเกมหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาคำนาของทางนาโกย่าแกมปัสครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้ถึงสามนะครับแพ้ไปสองเกมนะสามเกมหลังสุดของมานะก็มีเปิดบ้านทางด้านของคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่สองประตูต่อศูนย์ครับมีบุกมาชนะด้านของจูบิโออิวาตะที่สองประตูต่อศูนย์และก็เกมล่าสุดครับพวกเขาบุกทางด้านของอาวิสวาฟูโอกะคำนาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก็บอกว่าผลงานถือว่าค่อนข้างก็บอกว่าผลงานช่วงนี้คำนาของทางทีมเยือนอย่างนาโกย่าแกมปัสครับก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ครับสามเกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยถึงสองนัดแพ้ไปหนึ่งเกมนะส่วนการทุนของเขาในห้าเกมหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามนะครับเสียเพียงสองเกมเท่านั้นครับก็บอกในการทุนช่วงนี้คำนาของทางนาโกย่าแกมปัสครับผมมองว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนหน้าความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างเอฟไมนอสครับพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเพียงหนึ่งคนครับก็ด้านของเรียวมิยาอิจิครับที่มีการบาดเจ็บที่น่องครับนะจะไม่สามารถทีมได้ครับส่วนหน้าแผนการเล่นในวันนี้ครับนะคาดว่าเขาจะมาในแผนเก่งแผนเดิมครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งครับโดยจะมีสามตัวรุกครับเป็นด้านของเอลแบร์ครับมีด้านของเอนากะครับมีด้านของอุโนอูเอะนะก็จะเป็นคอยปั้นเกมขึ้นไปครับส่วนของหน้าตัวเป้านี้ครับนะใช้ตัวเดิมครับอย่างแอนเดอร์สันโลเปสคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนนะครับนะอย่างนาโกย่าแกมปัสนะครับนะวันนี้พวกเขาไม่มีงานตัวบาดเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาครับคาดว่าพวกเขาน่าจะมาในแผนเกมแผนเดิมเหมือนกันครับในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับเดี๋ยวจะมีสองตัวรุกครับนะเป็นด้านของพักทิกครับนะโค้งด้านของโมริชิมะครับนะคอยปั้นเกมขึ้นไปครับส่วนของหน้าตัวเป้านี้ครับนะจะใช้ตัวเดิมครับนะอย่างเคนสุกะนางิคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างเอฟมารินอสครับเปิดมาต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับราคาสูงต่ำนี่ครับนะเปิดมาถึงสามลูกด้วยกันครับ วันนี้ครับนะก็เป็นนัดแรกของทั้งสองทีมนะครับนะวันนี้ทางเจ้าบ้านอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านในเรื่องของเสียงเชียร์นะส่วนด้านผลงานโดยรวมครับนะชั่วโมงนี้ครับนะฟอร์มอาจจะดูดุ้มๆดอนครับแต่ถ้าเรามาแยกดูทางด้านของรายการบอลถ้วยนะต้องบอกทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับถือว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีนะเพราะทางด้านของรายการบอลถ้วยครับพวกเขาก็โชว์ฟอร์มสุดสวยครับนะก็มีเปิดบ้านถล่มด้านของเนนิฟาฟามาอุชิครับนะเป็นด้านของเจครับนะพวกเขาก็ชนะได้ถึงห้าต่อหนึ่งครับแล้วก็ล่าสุดนะครับนะกับรายการบอลถ้วยครับนะก็เป็นด้านของ เอ เอฟ ซี ครับพวกเขาก็เปิดบ้านถล่มด้านของคุนซานฮุนไดไปถึงสี่ประตูศูนย์นะก็เห็นได้ชัดนะครับนะว่าทางด้านของรายการบอลถ้วยครับพวกเขาทำผลงานได้ดีครับแถมในการลงทุนของพวกเขาครับนะกับรายการบอลถ้วยครับเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงสองนัดติดต่อนะ ส่วนด้านทีมเยือนอย่างนาโกย่าแกมปัสนะครับนะถึงผลงานช่วงนี้ครับนะถือว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าพวกเขาครับนะยังคงมีปัญหาในเกมเยือนครับฟอร์มในเกมเยือนครับนะยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ครับเกมล่าสุดนะครับนะพวกเขาก็แพ้ด้านของอาวิป้าโฟกะมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะทำเฮดเฮดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับนะถ้าทางเอฟไมนอสถ้าพวกเขาได้เล่นเกมในบ้านครับนะต้องบอกว่าพวกเขาครับนะแทบไม่แพ้ทางด้านของนาโกย่าแกมปัสนะครับอย่างแย่ที่สุดนะครับนะก็เสมอกันครับดูแล้วนี้ครับนะเลคาครับนะเปิดให้ทางเจ้าบ้านอย่างเอฟไมนอสครับต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับผมคิดว่าอย่างแย่ทางเอฟไมนอสครับอาจจะเสมอนะครับนะผมคิดว่าไม่น่าแพ้แน่นอนครับอย่างน้อยนะครับนะพวกเขานะครับต้องกุมความได้เปรียบนะวันนี้ก็เป็นนัดแรกครับพวกเขาน่าจะเก็บชัยไปได้ครับวันนี้ขอกลับฟังครับต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างเอฟไมนอสครับที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับฟันธงนะครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองกันนะครับนะก็ด้านของรายการวิลพรีเมียร์ลีกครับก็เป็นทางเจ้าบ้านเยอะนิวเซนครับเตรียมเปิดบ้านพบทางด้านของแกวนาฟอนครับคู่นี้กำการเตะช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ด้านเฮดเฮดของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกันในสิบครั้งหลังสุดด้วยกันครับทางเจ้าบ้านเยอะ ทางเจ้าบ้านอย่างเดอะนิวเซนนะครับนะพวกเขาครับไม่เคยแพ้ทางด้านของเกลนาฟอนเลยครับเป็นการเก็บชัยได้ถึงสิบนัดติดต่อนะผลงานเกมล่าสุดครับที่ทั้งคู่พบกันครับเป็นด้านของรายการกระชับมิตรสโมสรครับของวันที่สิบเก้าเดือนหกในปีสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะก็เป็นทางเจ้าบ้านเดอะนิวเซนครับเปิดบ้านถล่มถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับมาบอกเฮดเฮดของคู่นี้ครับนะทางเจ้าบ้านครับนะผลงานเหนือกว่าชัดเจนนะครับ มาครับแล้วก็ด้านของผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับนะก็ไล่ทางเจ้าบ้านเดอะนิวเซนครับผลงานของเขาในห้าเกมหลังสุดด้วยกันที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยที่สองนะครับแพ้ไปถึงสามเกมนะสามเกมหลังสุดในลีกครับนะเป็นการเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับแพ้ไปถึงสองนัดครับก็มีบุกแพ้ด้านของเพนิบอลที่สองประตูต่อหนึ่งครับเปิดบ้านแพ้ด้านของบาราทาวที่สามประตูต่อสองแล้วก็เกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปถล่มด้านของนิวทาวน์ เอ เอฟ ซี ไปถึงหกประตูต่อหนึ่งครับก็บอกผลงานช่วงนี้ครับนะฟอร์มในลีกครับนะก็ยังดูดุ้นๆดอนๆอยู่ครับส่วนการโทษของเขาในห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาพวกเขาสามารถทำเงินที่สองนัดครับเสียไปสองนัดเจ้าไปหนึ่งเกมเหมือนกันนะ ส่วนหน้าผลงานเกมในบ้านช่วงนี้ครับนะก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ครับเพราะในห้าเกมหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับนะพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ถึงสองนัดครับเสมอไปสองนัดแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าในการลงทุนของเขาครับนั้นในห้าเกมหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับผมมองว่าค่อนข้างย่ำแย่นะเขาสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับเสียไปถึงสี่เกมด้วยกันครับ มาครับแล้วก็ด้านของผลงานของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับนะอย่างเกลนาฟอนครับผลงานของพวกเขาในห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับนะพวกเขาสามารถเก็บชัยถึงสามนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งเกมครับกำบอกผลงานช่วงนี้ครับนะของทางเกลนาฟอนครับนะถือว่าค่อนข้างร้อนแรงครับสามเกมหลังสุดในลีกพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะในการเก็บชัยได้ทั้งสามนัดครับก็มีบุกทางด้านของฟิลทาวยูไนเต็ดที่สองประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านเอาทางด้านของคอนนัทคีที่สามประตูต่อหนึ่งครับและเกมล่าสุดครับบุกทางด้านของคาร์ดิฟเมโทรโพลิแทนนะครับนะที่สองประตูต่อหนึ่งครับแถมการลงทุนของเขาในห้านัดหลังสุดด้วยการที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำงานได้ถึงสี่นัดครับจะเอาเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะเราบอกว่าการลงทุนช่วงนี้ครับนะของทางแก้วนฟอนครับค่อนข้างทำเงินสุดๆเลยครับ ส่วนด้านผลงานในเกมเยือนนะครับนะของทางแกนฟอนชั่วโมงนี้ครับนะผมก็มองว่าค่อนข้างร้อนแรงครับนะเพราะในสามเกมหลังสุดในลีกครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยถึงสองนัดครับเสมอไปหนึ่งเกมนะแต่ในการลงทุนของเขาครับในสามเกมหลังสุดเฉพาะเกมเยือนนะครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงสามนัดติดต่อครับการบอกว่าในการลงทุนนะครับนะของทางแกนฟอนในเกมเยือนครับค่อนข้างทำเงินสุดๆเลยนะ ส่วนหน้าของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างเดอะนิวเซนต์นะครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่หกครับแต่ว่าพวกเขากำลังแข่งไปเจ็ดนัดเท่านั้นครับเป็นการเก็บชัยที่ห้านัดครับแพ้ไปสองเกมนะได้มาถึงยี่สิบประตูครับเสียเพียงเจ็ดประตูมีสิบห้าคะแนนครับส่วนหน้าทีมเยือนครับนะอย่างแกวนาฟันนะครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่สี่ครับก็แข่งไปแล้วสิบนัดครับเป็นการเก็บชัยถึงห้านัดครับเสมอไปสองนัดแพ้ไปสามเกมครับได้มาที่สิบเจ็ดประตูเสียไปสิบสองประตูมีสิบเจ็ดคะแนนนะครับ ส่วนหน้าของอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างเดอะนิวเซนนะครับน่าเปิดมาต่อถึงสองลูกควบสองลูกครึ่งครับราคาไหลหน้าครับอาจจะไหลขึ้นถึงสองลูกครึ่งครับส่วนหน้าของราคาสูงต่ำนี่ครับนะเปิดมาที่สามลูกครึ่งควบสี่ครับนะต้องบอกว่าราคาลงหน้าครับอาจจะไหลถึงสี่ลูกด้วยกันนะทางด้านของราคาสูงต่ำนะครับดูจากราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับนะอาจจะสูงไปนิดนะครับนะเนื่องจากผลงานช่วงนี้ครับต้องบอกว่าทางทีมเยือนครับนะอย่างแกลนาฟอนครับทำงานได้ดีกว่าครับนะพวกเขาไม่แพ้ใครเกมมาลีกมาถึงสามเกมติดต่อด้วยกันครับจากทีมเจ้าบ้านครับนะอย่างเดอะนิวเซนครับในสามเกมหลังสุดที่ผ่านมาครับนะพวกเขาเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับแต่ต้องบอกว่าคู่นี้ครับนะที่น่าสนใจจริงครับผมมองว่าเป็นเรื่องของ head to head ครับต้องบอกบอลคู่นี้ครับนะค่อนข้างแพ้ทางกันสุดๆครับพอเจอกันในสิบเกมหลังสุดนะครับนะทางเจ้าบ้านอย่างเดอะนิวเซนครับพวกเขาไม่เคยแพ้ทางด้านทีมเยือนเลยนะเป็นการเก็บชัยได้ทั้งสิบนัดครับแถมในสามเกมหลังสุดนะครับนะทางเดอะนิวเซนครับนะสามารถทำได้ถึงยี่สิบสามประตูครับและเสียประตูให้ทางทีมเยือนอย่างเกลนาฟอนเพียงสองลูกเท่านั้นนะต้องบอกว่าครับเจอกันเมื่อไหร่ครับทางเดอะนิวเซนครับนะยิงถล่มทลายตลอดครับแถมการลงทุนของเขาครับนะในสามเกมหลังสุดครับนะก็ทางเดอะนิวเซนครับสามารถทำเงินได้ทั้งสามนัดเลยนะ แต่ตอนนี้ครับทางเดนเซนครับนะเป็นหนึ่งทีมครับที่ทำประตูเยอะที่สุดในลีกครับทำได้ถึง ยี่สิบ ประตูครับนะจากเจ็ดเกมที่ผ่านมาครับก็ต้องบอกว่าครับนะเฉลี่ยนัดละ สองสาม ลูกขึ้นไปตลอดครับดูแล้ววันนี้ครับนะขอกลับฟันครับต่อไปเที่ยวบ้านอย่างเดอะนิวเซนครับที่ราคาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สามกันเลยครับนะก็บินไปที่ฝรั่งเศสครับเป็นด้านของบอลฝรั่งเศสดิวิชั่นสามเลยครับนะก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างโอแรงครับนะเตรียมเปิดบ้านพบด้านของวาลองเซียนครับคู่นี้ก็การเตะช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็ด้านเฮดเฮดของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้เคยเจอหมดนะครับนะเก้าครั้งครับทางเจ้าบ้านอย่างโอแรงเก็บชัยที่สามนะครับส่วนทางทีมอย่างวาลองเซียนครับเก็บชัยได้ถึงหกเกมกันครับผลงานเกมล่าสุดที่คู่พบกันนะครับนะต้องย้อนกลับไปครับนะสมัยที่ทั้งคู่ครับอยู่ดิวิชั่นสองด้วยกันครับก็วันที่ยี่สิบสามเดือนสิบเอ็ดในปีสองพันสิบเก้าเลยนะกำลังของวาลองเซียนนะครับนะสามารถบุกชนะได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเขาบอกว่าเฮดเฮดของคู่นี้ครับนะเจอกันชั่วโมงหลังครับนะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างโอแรงครับจะทำผลงานได้ดีกว่านะครับ มาครับแล้วก็ด้านของผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนครับอะไรทางเจ้าบ้านครับนางอย่างโอแรงครับผลงานของเขาในห้าเกมหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับเขาสามารถเก็บชัยที่หนึ่งนัดครับแพ้ไปหนึ่งนัดเสมอไปถึงสามเกมนะสามเกมหลังสุดนะครับนะถึงพวกเขาจะไม่แพ้ใครก็จริงครับนะแต่ต้องบอกว่าพวกเขาเสมอไปถึงสามเกมนะก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ครับนะฟอร์มยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับสามเกมหลังสุดก็มีเปิดบ้านเสมอด้านของวิเซอร์เฟเซ่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งบุกไปเสมอด้านของโซโซ่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เกมล่าสุดครับนะเปิดบ้านเสมอด้านของชิยงไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของเขาในห้าเกมหลังสุดทุกการที่ผ่านมาเขาสามารถทำงานที่สองนัดครับเสียไปสองนัดเจ๊าไปหนึ่งเกมกันนะส่วนด้านผลงานเกมในบ้านช่วงนี้ครับนะก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ครับเพราะในห้าเกมหลังสุดที่การที่ผ่านมาพวกเขาแพ้เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นนะนั่นกรรมการเก็บใช้ถึงสองนัดเสมอไปถึงสองเกมครับ ส่วนในการลงทุนของเขาครับในห้าเกมหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับเขาสามารถทำเงินที่สองนัดครับเสียไปสองนัดเจ๊าไปหนึ่งเกมกันนะมาบอกในการทุนชั่วโมงนี้ครับนะเฉพาะเกมบ้านทางโอแรงครับถือว่าค่อนข้างย่ำแย่ครับนะพวกเขาไม่สามารถทำงานได้ถึงสามนัดติดต่อแล้วครับ มาครับแล้วก็ด้านของผลงานของฝั่งทีมเยือนบ้างครับอย่างวาลองเซียนครับผลงานของเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับพวกเขายังไม่เคยแพ้กันเลยนะในการเสมอไปถึงสี่นัดนะครับนะชนะไปเกมนึงครับสามเกมหลังสุดนะครับนะก็มีเปิดบ้านเสมอด้านของ ยู เอส กงลาโนที่สามประตูต่อสามบุกไปเสมอด้านของแวร์ไซด์เจ็ดแปดที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เกมล่าสุดครับนะเปิดบ้านเสมอด้านของวิเซลเฟยซองนะครับนะที่สองประตูต่อสองครับส่วนการทุ่มเขาในห้านัดหลังสุดที่การที่ผ่านมาครับเขาสามารถทำงานที่สองนัดครับเสียไปสองนัดเจ้าไปหนึ่งเกมกันนะส่วนด้านผลงานในเกมเยือนช่วงนี้ครับนะของทางวาเลนเซียนะครับนะก็ถือว่าฟอร์มข้างใช้ได้ครับเพราะในสามเกมหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาไม่แพ้กันเลยนะในการเก็บชัยที่หนึ่งนัดครับเสมอไปสองเกมครับแต่ในการลงทุนของเขาในห้าเกมหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับเขาสามารถทำเงินได้ถึงสองนัดครับเจ้าไปสองนัดเสียเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะเราบอกว่าคำนั้นในการลงทุนช่วงนี้ในเกมเยือนของทางวาเลนเซียครับถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยครับเพราะในสามเกมหลังสุดที่ผ่านมาคำนั้นเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขายังไม่เคยเสียเงินเลยนะ ส่วนหน้าของตับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างโอแรงนะครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่ห้าครับเอาแข่งไปแล้วเจ็ดนัดนะครับนะเป็นการเก็บชัยที่สามนัดเสมอไปสามนัดแพ้เพียงหนึ่งเกมครับได้มาถึงสิบเอ็ดประตูเสียไปเจ็ดประตูมีสิบสองคะแนนครับส่วนหน้าของวาลองเซียนครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่สี่ครับก็แข่งไปแล้วเจ็ดนัดนะครับนะเป็นการเก็บชัยที่สามนัดครับเสมอไปสี่เกมยังไม่เคยแพ้เลยครับได้มาที่สิบสามประตูเสียไปแปดประตูมีสิบสามคะแนนนะเขาบอกทั้งสองทีมครับนะก็ต้องการสามคะแนนเป็นอย่างมากครับถ้าวันนี้ใครได้สามคะแนนนะครับนะโอกาสที่จะขึ้นจ่าฝูงครับค่อนข้างสูงมากๆเลยนะเพราะตอนนี้ครับทางจ่าฝูงอย่างน้องซี่ครับนะแข่งเยอะกว่าหนึ่งนัดนะครับ ส่วนหน้าของราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างโอแรงนะครับนะเปิดมาต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับราคาไหลล่วงหน้าครับอาจจะไหลถึงครึ่งลูกครับส่วนหน้าของราคาสูงต่ำนะครับนะเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับดูจากราคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับนะส่วนตัวมองว่าค่อนข้างสูสีกันมากๆครับนะเนื่องจากผลงานโดยรวมทั้งสองทีมครับนะเฉพาะเกมในบ้านครับทั้งสองทีมครับนะก็ไม่แพ้ใครมาถึงสามเกมติดต่อทั่วรายการเลยครับแต่ต้องบอกว่าครับนะเป็นการเสมอทั้งสามนะครับแต่ที่น่าสนใจครับนะผมมองว่าเป็นเรื่องของ head to head ครับวันนี้เจอกันในสิบเกมหลังสุดนะครับนะทางทีมเยือนอย่างวันเซียนครับเก็บชัยได้ถึงหกนัดครับทางทีมเยือนอย่างโอแรงนะครับนะเก็บชัยได้เพียงสามนัดเท่านั้นครับแต่ทางด้านของ head to head นะครับนะที่คู่เจอกันล่าสุดครับก็เป็นด้านทีมเยือนอย่างวาเลนเซียนะครับนะสามารถเอาชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งครับผมคิดว่าคู่นี้ครับนะฟอร์มครับดีกันทั้งคู่ครับนะโอกาสที่จะเสมอกันค่อนข้างสูงมากๆครับดูแล้ววันนี้ครับนะขอกลับฟันนะครับนะลองมาทางด้านทีมเยือนอย่างวาเลนเซียนครับที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับฟันธงก็จบแล้วครับนะสามคู่ครับที่ทางกุนซือแมวเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับหน้าทาง YouTube นะสำหรับใครครับที่อยากจะรับตัวเต็มพีของทางกุนซือแมวครับหรือยังไม่มีกลุ่มน้ำเล่นครับตอนนี้ให้เข้ากลุ่มฟรีครับนะไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับก่อนจากไปครับทางกุนซือแมวก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางกุนซือแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ